อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งไหนๆก็ไหนๆนะ เมื่อวานที่กระทรวงการคลัง
ค่ะ
นักข่าวก็ จี้คำถามเดิมจี้ได้ทุกวัน 560,000 ล้านที่จะหยิบฉวยมาใช้ backup ในการที่จะแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท
10,000 บาท
มาจากไหน ปรากฏว่า นายกเศรษฐาก็ตอบตรงๆขอเวลา1
ค่ะ
เดือน
เดี๋ยวจะบอกที่มาว่าเงินมาจาก1 2 3 4 5อะไรบ้างรอหน่อยสิ
ถ้าต้องขอเวลา1 เดือนจึงสามารถแจกแจงที่มาของเงิน 560,000 ล้านได้แปลว่า แจกเงินดิจิตอลยังคิดไม่เสร็จใช่ไหม
ค่ะ
ยังคิดไม่เสร็จใช่ไหม
แต่ปีหน้าจะใช้ค่ะใช่ค่ะ
ยังคิดไม่เสร็จใช่ไหม
<laughs> เขารอเสด็จน้ำไง
ยังคิดไม่เสร็จใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นแหละคุณดนัยอย่าจี้
น่าเป็นห่วง